สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้กัญญาหยุดนะคะ ก็เลยได้มีเวลาค่ะนะคะ ทั้งไอศครีมทั้งกาแฟจ้า แต่ งานวันนี้นะคะ กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคนเยอะมาก ส่วนมากกันมากมายเลยนะคะ วันนี้ โอ้โห ตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายไอศครีมและร้านขายกาแฟนะคะ คนเต็มไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า กัญญาก็ทานมาแล้วมาเล่นดนตรีที่นี่นะคะ แต่กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าต้นกระบองเพชรสวยไหมคะ ข้างหลังกัญญาแตกต่างกับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็นี่คือดอกไม้ที่เขาเพิ่งปลูกมาใหม่อีกแล้วนะคะ กัญญาเคยได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ หลายรอบแล้วแต่ไม่ใช่ดอกไม้จำพวกนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็ ดอกไม้ที่สไตล์นี้สวยๆแบบนี้นะคะ สีขาวๆนะคะ สวยงามมากๆ ดอกนี้จะอยู่ได้นานมากๆเลยนะคะ คงทนมากๆจ้า พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่เขาปลูกนะคะ เดี๋ยวก็ หน้าฤดูอุ่นก็ก็จะเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า นะคะ ทั้งไอศครีมทั้งกาแฟจ้า แต่ งานวันนี้นะคะ กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคนเยอะมาก ส่วนมากกันแล้วเจอกันใหม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีโชคดีมีชัยค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้กัญญาหยุดนะคะ ก็เลยได้มีเวลาค่ะ นี่คือดอกไม้ที่เขาเพิ่งปลูกมาใหม่อีกแล้วนะคะ กัญญาเคยได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ หลายรอบแล้วแต่ไม่ใช่ดอกไม้จำพวกนี้นะคะ บรรยากาศที่สดชื่นนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า พามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นนี้ฉันไม่ได้ คนที่เคยอยู่ เคยชิดใกล้ ขอบคุณพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็นะคะ ทั้งไอศครีมทั้งกาแฟจ้า แต่ งานวันนี้นะคะกัญญาก็คงไม่ได้ไปดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคนเยอะมากส่วนมากกัญญาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆบรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆแล้วก็นะคะทั้งไอศครีมทั้งกาแฟจ้าแต่ งานวันนี้นะคะกัญญาก็คงไม่ได้ไปดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคนเยอะมากส่วนมากกัญญาก็แค่ชมบรรยากาศรอบๆดอกไม้อย่างอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะกับน้องสุนัขนะคะ โอ้ยน้องสุนัขชอบบรรยากาศแบบนี้กัญญาก็ชอบทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปกัญญาขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆบรรยากาศที่สดชื่นนะคะดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะตรงนี้นะคะดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นนี้แล้วเจอกันใหม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีโชคดีมีชัยค่ะบ๊ายบายจ้า พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆบรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆแล้วก็บางมาเล่นดนตรีที่นี่นะคะแต่กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าต้นกระบองเพชรสวยไหมคะข้างหลังกัญญาแตกต่างกับบรรยากาศที่สดชื่นนะคะดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะตรงนี้นะคะดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นนี่แล้วแล้วเขาก็จะเปลี่ยนใหม่มาปลูกอีกชนิดหนึ่งปลูกแบบใหม่นะคะแล้วก็ปลูกแบบหลายๆสไตล์แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมกันออกไปนะคะหลายๆนานาพันธุ์สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีๆกับต้นกระบองเพชรสวยๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมผู้คนเยอะแยะมากมาเล่นดนตรีที่นี่นะคะแต่กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าต้นกระบองเพชรสวยไหมคะข้างหลังกัญญาแตกต่างกับบรรยากาศที่สดชื่นนะคะดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะตรงนี้นะคะดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นบรรยากาศที่สดชื่นนะคะดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะตรงนี้นะคะดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นกันออกไปนะคะหลายๆนานาพันธุ์สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีๆกับต้นกระบองเพชรสวยๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมผู้คนเยอะแยะมากอีกแบบหนึ่งนะคะตรงนี้เพิ่งปลูกมาใหม่ ดอกไม้ที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคมาเล่นดนตรีที่นี่นะคะแต่กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าต้นกระบองเพชรสวยไหมคะข้างหลังกัญญาแตกต่างกันทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปกัญญาขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆบรรยากาศที่สดชื่นนะคะดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะตรงนี้นะคะดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็น
ฉันไม่ได้
คนที่เคยอยู่ เคยชิดใกล้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปกัญญา ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆที่ไหนก็สวยนะคะ มองไปที่ไหนก็สวยทุกที่เลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆจ๋าคนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้มีเทศบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าพามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นนี้ออกไปนะคะ หลายๆ นานาพันธุ์สวยงามมากๆนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศดีๆกับต้นกระบองเพชรสวยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมผู้คนเยอะแยะมากออกไปนะคะ หลายๆ นานาพันธุ์สวยงามมากๆนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศดีๆกับต้นกระบองเพชรสวยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมผู้คนเยอะแยะมากอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เพิ่งปลูกมาใหม่ ดอกไม้ที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็มากมายเลยนะคะวันนี้ โอ้โห ตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายไอศครีมหรือร้านขายกาแฟนะคะ คนเต็มไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า กัญญาก็ทานมาแล้วมากมายเลยนะคะวันนี้ โอ้โห ตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายไอศครีมหรือร้านขายกาแฟนะคะ คนเต็มไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า กัญญาก็ทานมาแล้วพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็นะคะ ทั้งไอศครีมทั้งกาแฟจ้า แต่ งานวันนี้นะคะ กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคนเยอะมาก ส่วนมากกัญญาจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะทำงานแล้วก็กลับบ้านจ้า ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่า รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่เขาปลูกนะคะ เดี๋ยวก็หน้าฤดูอุ่นก็ก็จะเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีโชคดีมีชัยค่ะ บ๊ายบายจ้า การออกไปนะคะ หลายๆ นานาพันธุ์สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆกับต้นกระบองเพชรสวยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ผู้คนเยอะแยะมากบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า พามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นนี้พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็บรรยากาศที่สดชื่นนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า พามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ที่ท่านกำลังเห็นนี้พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดมากๆ แล้วก็ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปกัญญา ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆแล้วแล้วเขาก็จะเปลี่ยนใหม่มาปลูกอีกชนิดหนึ่งปลูกแบบใหม่นะคะ แล้วก็ปลูกแบบหลายๆสไตล์แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมมากมายเลยนะคะ วันนี้ โอ้โห ตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายไอศครีมและร้านขายกาแฟนะคะ คนเต็มไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า กัญญาก็ทานมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้กัญญาหยุดนะคะ ก็เลยได้มีเวลาค่ะ สวยมากๆที่ไหนก็สวยนะคะ มองไปที่ไหนก็สวยทุกที่เลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆจ๋าคนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้มีเทศสั่งมาเล่นดนตรีที่นี่นะคะ แต่กัญญาก็คงไม่ได้ไปดูเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าต้นกระบองเพชรสวยไหมคะ ข้างหลังกัญญาแตกต่างกัน ก็แค่ชมบรรยากาศรอบๆดอกไม้อย่างอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ กับน้องสุนัขนะคะ โอ้ยน้องสุนัขชอบบรรยากาศแบบนี้กัญญาก็ชอบ วันเวลาที่มันล่วงเลย ใจคนเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง